สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับป้านครับ
ปลายครับ
ในช่อง Panplaitwin Channel นะครับผม
ครับวันนี้นะครับเรามีแบตสำรองนะครับของ eloop นะครับมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า eloop เนี่ยเป็นแบตสำรองที่มีคุณภาพที่ดีมีชื่อเสียงนะครับในวงการของแบตสำรอง แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบเรื่องน้ำหนัก แล้วก็ประจุที่ระบุเอาไว้เนี่ยตรงจริงๆกับที่ระบุไว้ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ราคาถูกมากๆถ้าเทียบกับคุณภาพนะครับ
ใช่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง eloop นะครับที่ส่งแบตเตอรี่สำรองนะครับ มาให้เราได้ทดลองใช้กันนะครับ ก็เป็น Orsen by Eloop นะครับ อี ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เป็นแบบ Magnet Charge นะครับ ก็เป็นแบตสำรองชาร์จแบบไร้สายนะครับ
ใช่
แล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดมากๆ เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ซึ่งให้แบตเตอรี่มาถึง สี่พันสองร้อยมิลลิแอมป์
สี่พันสองร้อยมิลลิแอมป์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ
ใช่
ว่ากล่องเขาเนี่ยดีไซน์เป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูป iPhone แล้วก็มีตัว MagSafe ติดไว้แบบนี้เลยแล้วก็เขียนว่า
ครับผม
Magnetic บวก Power Bank for iPhone สิบสอง Series นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์แล้วก็มีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ
อืม ครับผม
แกะขึ้นมาเลย
โหสวยเหมือนกันนะเนี่ย
อื้อหือก็เข้ามาก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่สำรองนะครับ แบบนี้เลย ห่อซีล
อืม
พลาสติกแบบนี้เอาไว้นะครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ดีไซน์สวยงามแล้วที่สำคัญนะครับ มันบางมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ดูดีมากๆเลยนะครับ
ไปดูตัวข้างในกล่องกันบ้างนะครับ ว่าจะมีของอะไรให้เราบ้างนะครับ อ่า นี่ครับมีตัวสายชาร์จ Lightning to ยู เอส บี ซี นะครับ
ก็คือ
ซึ่งเป็นแบบว่าเอาใจสาวก iPhone Apple เออ
ใครใช้ iPhone อยู่ก็คือมีสายชาร์จแบบเสียบให้ด้วยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้แบบแม่เหล็กก็ได้นะครับ
ครับผม
อ่ะ เสร็จแล้วก็มีถุงสำหรับใส่ตัวแบตให้ด้วยนะครับ
เขียนว่า Orsen Eloop นะครับผมแบบนี้
และอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวสาย ยู เอส บี เอ นะครับ to ยู เอสบี
ยู เอสบี
ซีนะครับ
ซี
นี่ก็สำหรับชาร์จนะครับ เข้ากับตัวแบตสำรองนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานะครับจะมาทดสอบกันนะครับ ติดไปกับตัว iPhone สิบสาม นะครับ ว่าจะมีความแน่นมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ติดเข้าไปเลยแบบนี้เลย ให้ดูชัดๆนะ นี่ติดแน่นมากยึดติดแน่นจริงๆนะครับ
อืม
ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยใครที่ไม่ชอบพกสายชาร์จ หรือว่าชอบเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยก็จะบอกได้ว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ
อืม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ร่วมกับเคสแบบ
เคส
Magnet กันบ้างนะครับ ว่าจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราลองปิด
เดี๋ยวลองชาร์จกันเลย แน่นไหม
นี่แน่น
เออแน่นมาก เห็นไหม
นี่ครับทุกคนไม่หลุด
อือหือ
นี่นะครับทุกคน
มาถึงในเรื่องระบบชาร์จไร้สายเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้กับ iPhone แปด ขึ้นไปนะครับแต่ว่าจะต้องใช้ร่วมกับเคสเท่านั้นนะครับ
อืม
ถึงจะใช้งานแบบยึดติดแบบแม่เหล็กเนี่ยได้ดีนะครับผม
สำหรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ก็จะให้กำลังไฟอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์นะครับ สำหรับ iPhone นะครับ
iPhone อ่ะ
แล้วก็ให้กำลังวัตต์ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ กับ Android นะครับ เป็นรุ่นที่รองรับเท่านั้นนะครับผม
ใช่ครับผม ต่อมานะครับมาถึงในการชาร์จแบบเสียบนะครับ ที่จะให้ความเร็วกว่าแบบ MagSafe นั่นเองนะครับ ก็คือจะจ่ายไฟอยู่ที่ สิบสอง วัตต์นะครับ ก็แนะนำสำหรับใครที่อยากจะชาร์จไวๆเนี่ย ก็แนะนำให้เสียบชาร์จเอาเลยนะครับ ก็จะชาร์จได้เร็วกว่าแบบ MagSafe นั่นเองนะครับ
การชาร์จแบบไร้สายนะครับ ก็สามารถใช้กับอุปกรณ์เสริมตัวอื่นที่รองรับแบบชาร์จไร้สายได้นะครับ อย่างเช่นตัว
AirPods สองขึ้นไปนะครับ
AirPods สองขึ้นไปแต่ตัวนี้จะเป็น AirPods ตัว AirPods สาม ครับ ตัวล่าสุดนะครับ ก็ใช้สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็
วางลงไปเลยนะครับ
ใช่ วางไว้เลยแบบนี้เลย มันก็จะชาร์จให้เราปกติเลยนะครับ
สำหรับการออกแบบของเขาเนี่ยก็จะไม่แนบไปเลยกับตัวเครื่องนะครับ มันจะมีรูเล็กๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อน
ใช่ครับ
ระหว่างการชาร์จของเขานั่นเองนะครับ
เขาจะดีไซน์ออกมาที่ความบางเพียง หนึ่ง เซนติเมตรเท่านั้น และก็มาพร้อมกับความจุนะครับที่มากกว่าคู่แข่งบนท้องตลาดเนี่ยมากในระดับหนึ่งเลยนะครับผม
แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะครับ
ใช่ และในตรงนี้นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ แสดงสถานะการทำงานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ปริมาณของแบตเตอรี่นะครับ ว่าเหลือน้อยแค่ไหนแล้วนะครับผม
ครับ แล้วสำหรับการชาร์จนะครับ แบตเข้าตัวแบตเตอรี่สำรองตัวนี้นะครับ จะให้ความเร็วอยู่ที่ สิบสอง วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ในการจ่ายไฟเข้าไปนะครับ
ใช่
เป็นแบบ ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าชาร์จไฟเข้าตัวแบตเนี่ยเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ตัว Orsen by Eloop เนี่ยครับ มี สาม สีให้เลือกด้วยกันครับ จะมีสี Navy Blue นะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ Red Cherry นะครับ แล้วก็สีเทาอ่อนนะครับ Light Gray นั่นเองนะครับผม
ครับ สำหรับสมาร์ทโฟนยี่ห้ออื่นๆนะครับ ที่ไม่รองรับ MagSafe เนี่ย ก็สามารถซื้อวงแหวนเนี่ยมาติดภายนอกของตัวเคสได้นะครับ เพื่อที่จะใช้งานร่วมกับ eloop อี ดับเบิลยู ห้าสิบ MagSafe ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ
ถ้าของแท้ต้องมีมอกบนตัว MagSafe แบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นของแท้นะครับ
ใช่เรา ต้องระวังนะครับ ของเลียนแบบเนี่ย สมัยนี้ก็คือแบบเยอะมากๆถ้าเป็นของแท้เนี่ยเราสามารถเช็ค
ตามท้องตลาดคือเยอะมากๆ
serial number ได้ด้วยนะครับ สามารถเช็คได้ที่ ดับเบิลยู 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 s c eloop dot com นั่นเองนะครับ ว่าเป็นของแท้จริงๆนะครับ
สำหรับในเรื่องของราคานะครับก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม
โอ้ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ
ใช่ก็คือถูกกว่า Apple MagSafe เนี่ยถึง สาม เท่านะ แล้วก็ให้แบตมาที่มากกว่านะครับ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผม
ครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ JD Central เลยนะครับ
ส่วนรายละเอียดครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ในใต้ description ของคลิปเราตรงนี้เลยนะครับผม
วันนี้นะครับมี voucher ให้ทุกคนด้วยนะครับ เป็นส่วนลดนะครับสำหรับ Shopee เนี่ยเราก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ทุกคนตรงนี้เลยนะครับสามารถใส่โค้ดส่วนลดตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
เป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับ JD Central แล้วก็ทาง
ใช่
Lazada เนี่ยก็จะเป็นลิงก์นะครับ ใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลย ก็สามารถคลิกไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มาทำการ ทดลองใช้ให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับผม
ครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย